สวัสดีครับพี่น้อง สบายดี วันนี้อยู่บ้านอีกเช่นเคย วันนี้ก็มีเมนูเด็ดๆ นะครับ ทำกินกันนะครับ อยู่กับช่องเสือหาญอีสานใต้ สไตล์เสือหาญ <laughs> แบบสบายๆ โอเค เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูย่างปลา อันนี้ย่างใบตองก่อน นี่ครับ นี่ย่างปลาเด้อ พ่อใหญ่เถียนเรามาจากกรุงเทพฯ
FC บ่
สวัสดีครับ
อันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ แหม
FC ตัวน้อย ยิ้มแย้ม
ย่างปลานิล ย่างปลานิลเด้อพี่น้อง มื้อนี้ ย่างปลานิลครับ วันนี้พี่น้องมาเยอะนี่ ยายเฮ็ดหยังอยู่ข้างในนั่น
ตำแจ่ว
นี่ตำแจ่วเด้อพี่น้อง แจ่วน้ำจิ้มปลานิลบ่
จิ้มปลานิล
น้ำจิ้มปลานิล
สามรส
จิ้มสามรสด้วยเด้อบัดนี้ แซ่บๆ แล้ว นี่ ถ่านมันเริ่มเบ้าแล้ว ปลานิลสองตัวแล้วบัดนี้
ข้าวยัง
บรรยากาศยามเย็นครับ บรรยากาศยามเย็น
ไหล 152 ยังไม่ลดเลย
พักก่อน
สวัสดีครับ อาหมวย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดียัง
สวัสดีครับจ้า สวัสดีครับ <laughs> ให้เราปูเสื่อให้นั่งวันนี้ เออ เนาะ บรรยากาศยามเย็นสบายๆ บ้านสไตล์เสือหาญอีสานใต้นะครับ วันนี้คนเยอะหน่อย ทีมงานมาครบสูตร เลิกงานกันเป็นที่เรียบร้อย ปูเสื่อปูสาด ร้อนเด้อพ่อใหญ่ ร้อนเด้อ
อ๋อ เอามาย่าง อ๋อ หมูส้ม
ร้อน จะกลับแล้วบ่เนี่ย กลับไปยังกับฟุ้ง
กลับรอบนึงแล้ว
ว่า เอาละครับ เอาละครับ ยายบูโน่ จอกหนึ่งหูสั่นสองลอง จอกสองหูสั่นสี่หลี จู้ จู้ <laughs> ลื่นแล้วครับ ลื่นแล้ว อีดเปี้ย เติมหัวเชื้อแล้วครับ อันนี้เติมหัวเชื้อ <laughs> แซ่บแซ่บ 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 แซ่บกลาง อีหยังกันล่ะลูก เฮ็ดหยังกัน เออ เฮ็ดหยังกันลูก จะกินของอร่อยต้องใจเย็นๆครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วปลาแบบนี้ ของแซ่บๆ วันนี้พ่อครัวมาจากกรุงเทพ ไม่ต้องกลัวเลยนี่ พ่อครัว เอา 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 ไฟลุก ไฟลุก เอา นี่อีกเมนูหนึ่ง เมนูหมูส้มปิ้งครับบัดนี้ หมูส้มปิ้ง พ่อใหญ่เราทำเองนะครับ เราจะห่อจะปิ้งอย่างที่
มากินข้าวที่นี่บอก
เชฟมาจากกรุงเทพ วันนี้มาทำหมูปิ้งปลาปิ้งกินเนี่ย อยู่ที่บ้านนี้
บอกว่ามีอะไรกินกัน
อันนะ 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 แซ่บๆ เด้อพี่น้อง เรียกพี่น้องหน่อยลูกเอ้ย เอา กินดักแด้แล้วครับ ดักแด้ ดักแด้ เด็กจะกินดักแด้ เอาให้มันแน่จักตัว นี่แหละครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่บ้านซอย 5 บรรยากาศยามเย็น ครึ้มๆ สลัวๆ วันนี้ก็พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ มากินข้าวด้วยนะครับ วันนี้พ่อใหญ่เรามาจากกรุงเทพพอดี เราก็มาย่างปลาย่างหมูส้มอยู่นี่นะ ปลาจะสุกแล้ว เดี๋ยวหมูส้ม หมูส้มแป๊บเดียวก็กินได้แล้ว ไม่ล้นหรอก สวัสดีครับ เมื่อตากล้องเรามาแล้วครับ ตากล้องเรามาแล้ว เพิ่งเลิกงาน สวัสดีครับ สวัสดีครับ คือเก่า คือเก่า เพิ่งเลิกงาน ตากล้องบอกเพิ่งเลิกงาน เอามา มา มา เอาเข้ามารถเนี่ย ตรงเวลาเป๊ะ ตรงเวลาเป๊ะ
ปิดประตูเลย ปิดประตูเลย
โน่จะออกเหรอ
นี่แหละครับ ยามค่ำยามเย็นนะครับ ทีมงานก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว จะได้เวลากินข้าวแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่องเสือหาญอีสานใต้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย